ห้างยิงสัตว์ในดงกระท้อนห้วยตาตุ่น ร่ำลือกันปากต่อปากว่ามีอาถรรพ์พันลึก ไอ้อูกับอีสาวมันโดนทำนบพังทับตาย คนที่อยู่ในเพิงพักถึงกับลุกวิ่งไปตากฝนทันที พอไปถึงก็เจอคนงานเจ็ดแปดคน และมีเด็กชายคนหนึ่งร้องไห้อยู่ เป็นลูกชายของสองสามีภรรยาที่เสียชีวิต หญิงสาวชาวมอญที่รอดชีวิตกอดเด็กชายเอาไว้แน่น มายี่ซึ่งน้องสาวของไอ้อูจึงรับเด็กชายมาปลอบโยน ทำนบฝังร่างทั้งสองไว้ก้นหลุม ซึ่งลึกเกินกว่าที่จะทำพิธีทางศาสนาได้ ไปที่ชอบชอบเถอะ ผู้คนต่างกล่าวคำไว้อาลัย มีเพียงดอกไม้ป่ากับธูปเทียนวางไว้เป็นสัญลักษณ์การสูญเสีย หลังฝนหยุดตก ทุกคนก้มหน้าก้มตาขุดหาแร่ แม้ความสูญเสียต่อคราวเคราะห์ของสามีภรรยา แต่ปากท้องสำคัญกว่าชีวิตจึงมีราคาถูกกว่าแร่ หลังจากเหมืองเลิกเพราะแร่ราคาตกต่ำ กุศลผลบุญที่รับปากว่าจะกรวดน้ำอุทิศไปให้ก็พากันลืมไปเสียหมด ผู้คนต่างแยกย้ายกันไปแสวงโชคในที่ใหม่ๆ บ้างก็กลับบ้านเกิดเมืองนอน แต่ส่วนใหญ่ไม่ไปไหน ลงหลักปักฐานบุกเบิกที่ทำกินละแวกใกล้เคียง ซึ่งอยู่ในที่ราบลุ่มเมืองต่างๆ ที่เคยคึกคักถูกปล่อยทิ้งร้างวังเวง ทำนบที่เป็นหลุมศพสามีภรรยา ก็ถูกดินทรายทลายลงกลบจนกลายสภาพเป็นป่ารกเรื้อไป เพิงพักถูกกลืนกินด้วยกาลเวลาทั้งปลวกแมลงและความชื้น รุมถึงอย่างตะกรามเศษซากถูกย่อยสลาย ในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนจริงๆ พวกคนเหมืองหลังจากจับจองที่ทางทำกิน และอาศัยเรียบร้อยแล้ว เมื่อว่างจากงานก็แบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร เหลือมากก็ขายกันเองในหมู่บ้าน เรียกว่าแบ่งกันกินก็ยังได้ ชีวิตผู้คนที่นี่ดำเนินต่อไปอย่างป่ากัดตีนถีบ รายได้เป็นกอบเป็นกำจากการทำแร่ไม่มีอีกต่อไปแล้ว เด็กหนุ่มชื่ออำพันธ์ลูกครึ่งไทยมอญก็เหมือนกัน เมื่อว่างเว้นจากงานในไร่ ก็แบกปืนเข้าป่าหายิงสัตว์ต่างๆ แต่วันที่ไปนั่งห้างในดงกระท้อนห้วยตาตุ่นเขาไปคนเดียว เพื่อนของเขาต้องอยู่เฝ้าไข้น้องสาวที่ป่วยเป็นมาลาเรีย เด็กหนุ่มไปถึงดงกระท้อนเมื่อตะวันโพลเพล เขาแวะตักน้ำใส่ขวดพลาสติกก่อนจะขึ้นห้าง ชายหนุ่มรีบไต่ต้นไม้ข้างๆ ที่มีกิ่งพอได้อาศัยยึดเกาะ เมื่อขึ้นถึงยอดจึงโหนข้ามไปยังต้นซ่าน ซึ่งเขากับโชมาขัดห้างทิ้งไว้ตั้งแต่สี่ห้าวันก่อนหน้า เขาเห็นหญิงชายคู่หนึ่งกำลังมุ่งตรงมายังดงกระท้อนป่า เมื่อถึงใต้ต้นไม้ที่เขาขัดห้างอยู่ หญิงชายคู่นั้นก็เงยหน้าขึ้น ชายหนุ่มถึงตกตะลึงอ้าปากค้าง เพราะทั้งคู่คือไอ้อูกับอีสาวสองผัวเมีย ที่ถูกทำนบถล่มทับเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา อำพันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไอ้อูกับอีสาวยืนจ้องเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ร่างกายซีดเผือดเหมือนคนขาดเลือดมานาน แววตาแฝงไปด้วยความเวทนาและความโกรธเกรี้ยว พริบตานั้นเอง ลมพัดวูบจนใบไม้กระทบกันดังสวบสาบ ร่างของสองผัวเมียเริ่มเลือนรางก่อนจะหายไปกับเงามืด อำพันใจเต้นรัวร่างกายแข็งค้างอยู่บนห้างยิงสัตว์ ท่ามกลางความเงียบงันของป่าราตรี ไอ้อูกับอีสาวสองผัวเมียที่ตายไปนานแล้ว กลับมายืนอยู่ตรงหน้าเขา ใต้ต้นกระท้อนใหญ่กลางป่าลึก และโทสะที่ยากจะบรรยาย เสียงลมพัดวูบผ่านยอดไม้ ใบไม้เสียดสีกันดังสวบสาบราวกับป่ากำลังหายใจ อำพันยกปืนขึ้นแนบอก เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศรอบตัวหนาวเย็นผิดปกติ เขากระพริบตาแรงๆเพื่อให้แน่ใจว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เมื่อสายตากลับมาจดจ้องอีกครั้ง ร่างของไอ้อูกับอีสาวก็ยังอยู่ตรงนั้น อำพัน เสียงแหบพร่าของไอ้อูแทรกผ่านความเงียบ ราวกับกระซิบมาจากใต้ดินเสียงนั้นไม่ได้ดังนัก แต่กลับทำให้หัวใจอำพันเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ มือของเขากำปืนแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว กะแกต้องการอะไร เสียงของอำพันสั่นเครือ เขาพยายามตั้งสติ แต่ภาพตรงหน้าทำให้ความกลัวแล่นขึ้นมาจับขั้วหัวใจ อีสาวไม่ได้พูดอะไร นางเพียงแค่จ้องเขานิ่งๆ ก่อนที่ร่างของเธอจะเริ่มเลือนรางไปกับสายลมที่กรรโชกแรงขึ้นเรื่อยๆ อำพันเห็นไอ้อูยกมือขึ้นชี้มาทางเขาช้าๆ ดวงตาขุ่นมัวของมันเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรต่อ ร่างของทั้งสองก็จางหายไปในเงามืด เหลือไว้เพียงเสียงสะท้อนในอากาศ อำพันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เขาหายใจไม่ออกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับมาตั้งสติได้อีกครั้งรอบตัวเงียบงัน มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เขาค่อยๆลดปืนลงแต่ยังคงระแวดระวัง รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง อำพันรีบไต่ลงจากห้างยิงสัตว์ด้วยหัวใจเต้นรัว มือไม้สั่นจนแทบจับเชือกไม่มั่น เขารู้ดีว่าตัวเองไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป ทุกสัมผัสรอบตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนมีเงาดำจ้องมองจากมุมมืดของป่า พื้นดินเย็นเฉียบแม้เขาจะเดินเท้าเปล่ามาไม่รู้กี่ครั้ง เขาออกตัววิ่งไปตามเส้นทางที่คุ้นเคย สองข้างทางเป็นแนวต้นไม้สูงใหญ่ ที่กิ่งก้านสยายออกมาคล้ายจะโอบรัดทุกอย่างไว้ในเงามืด ลมกลางคืนพัดกรูผ่านต้นกระท้อน ส่งกลิ่นอับชื้นของดินปนมากับอากาศ พวกกูถูกฝังทั้งเป็น ทำไมพวกมึงลืมพวกกู เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ลอยวนอยู่ในอากาศราวกับดังขึ้นจากเงามืดรอบตัว อำพันชะงักเท้าร่างกายแข็งทื่อ ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้ากระดูกสันหลัง มือของเขากำปืนแน่นจนข้อนิ้วซีด เขาหันขวับไปมองรอบๆแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า มีเพียงเงาของต้นไม้ที่เอนไหวไปมาตามแรงลม เสียงใบไม้ไหวดังกรอบแกรบอยู่รอบตัว แต่ไม่มีร่องรอยของใครทั้งนั้น อำพันรู้ตัวทันทีว่าเขาต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เขาสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะออกวิ่งสุดแรง ฝ่าดงไม้ไปตามทางดินที่ทอดยาวสู่หมู่บ้าน เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นดังชัดเจนทว่า เสียงฝีเท้านั้นไม่ได้มีแค่ของเขาเพียงคนเดียว เสียงฝีเท้าหนักๆก้องสะท้อนมาตามเส้นทาง ราวกับมีใครบางคนวิ่งไล่หลังเขามาอำพันกลั้นใจ ไม่กล้าหันกลับไปมองเขากัดฟันวิ่งเร็วขึ้น ทุกย่างก้าวของเขารู้สึกเหมือนยิ่งถลำลึกเข้าไปในฝันร้าย อำพัน หยุด เสียงคร่ำครวญดังขึ้นข้างหู ราวกับมีใครกระซิบอยู่ข้างลำคอ ลมหายใจเย็นเยียบแทรกผ่านผิวหนังจนเขาขนลุกซู่ ไม่ อำพันตะโกนลั่นวิ่งต่อไปโดยไม่คิดชีวิต เบื้องหน้าแสงไฟจากกระท่อมหลังแรกของหมู่บ้าน เริ่มสว่างขึ้นรำไรความหวังกลับมาในใจเขาเพียงชั่วขณะแต่แล้ว เพลง บางอย่างหล่นแตกอยู่ตรงหน้าทางเดิน เศษกระเบื้องสีดำแตกกระจายไปทั่วพื้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นจากเงามืด เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ อำพันไม่กล้าหยุดมอง เขาสะบัดหัวไล่ความกลัวแล้ววิ่งตรงไปยังหมู่บ้านทันที อำพันวิ่งกระหืดกระหอบมาถึงหมู่บ้าน ลมหายใจขาดเป็นห่วงห่วง ขณะผลักประตูไม้ของเรือนมายีเข้าไป นางเป็นหญิงวัยกลางคนที่อำพันนับถือที่สุด นอกจากเป็นหมอตำแยประจำหมู่บ้านแล้ว นางยังรู้เรื่องราวโบราณมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของไอ้อูกับอีสาว มายี ข้ามีเรื่องจะบอก อำพันพูดทั้งเสียงหอบแฮกๆ มายีนั่งอยู่ข้างเตาไฟ สายตาของนางเงยขึ้นมาช้าๆ ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเมื่อเห็นสภาพของอำพัน เอ็งไปเจออะไรมา นางถามเสียงแผ่ว อำพันเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดงกระท้อน ร่างของไอ้อูกับอีสาวที่มาปรากฏตัวตรงหน้า ทุกคำที่หลุดออกจากปากเขาทำให้ใบหน้าของมายีซีดเผือดลงทุกที นางไม่ได้ขัดจังหวะหรือซักถาม แต่เพียงแค่นั่งนิ่งมือกำผ้าขาวม้าแน่น เมื่ออำพันเล่าจบมายีไม่ได้พูดอะไรเลย นางเพียงแค่ลุกขึ้นเดินไปหยิบหมากจากกระจาดแล้วเคี้ยวเงียบๆ อำพันรอคอยคำตอบด้วยใจสั่น แต่แทนที่จะพูดอะไร มายี่กลับเดินหายเข้าไปในห้องด้านหลัง ปล่อยให้เขายืนงงอยู่เพียงลำพัง หลังจากคืนนั้น ความเงียบงันที่เริ่มต้นความสยอง เพียงไม่กี่วันต่อมา หมู่บ้านเริ่มเต็มไปด้วยเรื่องราวประหลาด ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วชาวบ้านพูดกันว่าเวลากลางดึก มักจะมีเสียงร้องไห้แว่วดังมาจากไร่เก่า ไร่ที่เคยเป็นของไอ้อูกับอีสาวก่อนที่ทั้งคู่ จะหายสาบสูญไปอย่างเป็นปริศนาเมื่อหลายปีก่อน คืนหนึ่งคนงานในไร่กลุ่มหนึ่งออกมานั่งสูบยาเส้นกันใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นหนึ่งในพวกเขาสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นเงาร่างสองร่างยืนอยู่ตรงปลายไร่ เงานั้นสูงโย่งซีดขาวและไม่มีหน้า มันยืนอยู่ตรงนั้น ชายคนหนึ่งกระซิบเสียงสั่น ใครวะ อีกคนถามแต่ในใจเขารู้ดีว่าคำตอบคืออะไร เงาสองร่างค่อยๆเอียงหัวช้าๆ ก่อนเสียงสะอื้นเบาๆจะดังขึ้นกลางความเงียบ พวกกูถูกฝังทั้งเป็น ชายทั้งกลุ่มต่างเผ่นหนีแทบไม่คิดชีวิต รอยเท้าจากเงามืด รุ่งเช้าวันต่อมา อำพันตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่ รีบเดินไปยังศาลากลางหมู่บ้าน เพราะต้องการคุยกับผู้ใหญ่บ้าน แต่เมื่อเดินผ่านลานกว้าง สายตาของเขากลับสะดุดเข้ากับบางสิ่ง รอยเท้าเปียกชื้นจากดินโคลน มันทอดยาวเป็นทางจากทิศทางของไร่เก่าของไอ้อูกับอีสาว และหยุดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งบ้านของอำพันเอง เขาใจหายว่ารีบสาวเท้าเข้าไปดูใกล้ๆ รอยเท้านั้นไม่ใช่แค่ของคนเดียว แต่มันมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก วางเรียงกันเหมือนมีใครสองคนมายืนอยู่ที่นี่เมื่อคืน แต่มันเป็นไปไม่ได้เมื่อคืนไม่มีฝนตก และไม่มีใครเดินผ่านเส้นทางนี้ อำพันรู้แล้วว่า พวกมันมาหาเขา หลังจากเหตุการณ์รอยเท้าปริศนา อำพันตัดสินใจไปพบลุงแก้ว คนเฒ่าผู้เคยเป็นหัวหน้าคนงานในไร่ และเป็นหนึ่งในคนที่รู้เรื่องราวของหมู่บ้านดีที่สุด เมื่อเขามาถึงลุงแก้วนั่งอยู่หน้าชานบ้าน แววตาของคนแก่เต็มไปด้วยร่องรอยของอดีตที่หนักอึ้ง พอเห็นอำพันเดินเข้ามา ลุงแก้วก็ถอนหายใจ ก่อนจะพยักหน้าเรียกให้เขานั่งลง เอ็งก็เห็นมันแล้วสินะ ลุงแก้วพูดขึ้นก่อนที่อำพันจะทันได้เอ่ยปากถาม อำพันกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอพยักหน้ารับช้าๆ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมลุง เรื่องของไอ้อูกับอีสาว ลุงแก้วเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาของเขามองไปยังแนวป่าที่อยู่ไกลออกไป ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่ถูกฝังกลบไปนานหลายสิบปี สมัยข้ายังเป็นหัวหน้าคนงาน ไอ้อูกับอีสาวทำงานอยู่ในไร่ของพ่อเลี้ยง มันสองคนขยันขันแข็งไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ชีวิตของพวกมันคงจะไปได้ดีถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ลุงแก้วหยุดเว้นจังหวะ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ก่อนจะถอนหายใจหนักๆแล้วเล่าต่อ วันนั้นเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตกหนักมาหลายวันจนดินอุ้มน้ำไว้ไม่ไหว ทำนบกั้นน้ำที่พ่อเลี้ยงให้คนงานสร้างไว้เหนือไร่เกิดรั่ว ไอ้อูกับอีสาวถูกส่งไปช่วยซ่อมทำนบพร้อมกับคนอื่นๆ แต่ขณะที่พวกมันกำลังขุดดินถมรอยรั่วทำนบก็ถล่มลงมา ลุงแก้วหยุดชั่วครู่คล้ายจะนึกภาพในอดีต ดินโคลนมหาศาลไหลบ่าลงมาทับพวกมัน ไอ้อูกับอีสาวถูกฝังทั้งเป็นอยู่ใต้กองโคลนนั่น ข้ากับพวกคนงานช่วยกันขุดเท่าไหร่ก็ไม่ทัน พอพวกเราดึงร่างของพวกมันขึ้นมาได้ พวกมันก็ขาดใจตายไปแล้ว อำพันนั่งนิ่งฟังทุกคำอย่างตั้งใจ แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีใครทำพิธีให้พวกมันเลย อำพันขมวดคิ้วทำไมละลุง ลุงแก้วถอนหายใจ เพราะพ่อเลี้ยงสั่งให้เราปิดเรื่องนี้ ไม่ให้แพร่งพรายออกไป เขากลัวเสียชื่อเสียง กลัวเจ้าหน้าที่มาสืบสวน คนงานทุกคนถูกสั่งให้เงียบ ส่วนศพของไอ้อูกับอีสาวถูกฝังอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครจุดธูปให้ไม่มีใครสวดส่งวิญญาณ อำพันรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาทันที หลังจากวันนั้นไร่แห่งนั้นก็ไม่เคยสงบอีกเลย คนงานหลายคนเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อของพวกเขาดังแว่วมาจากดงกระท้อน ราวกับมีใครบางคนยังคงรอคอยอยู่ในความมืด บางคืนข้าเองก็ตื่นมาเพราะเสียงมัน ลุงแก้วพูดเสียงแผ่ว มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า มันเป็นเสียงของคนเสียงของคนที่กำลังร้องไห้ด้วยความคับแค้น ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว บางคนที่ลองเข้าไปล่าสัตว์ในดงกระท้อนเล่าว่า พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา บ้างก็เห็นเงาของชายหญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นกระท้อน แต่พอขยี้ตาดูให้ดีพวกเขากลับหายไป ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน สุดท้ายไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์ในดงกระท้อนอีกเลย อำพันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น ลุง แล้วเราจะทำยังไงดี ลุงแก้วเงยมองเขาก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันยังรอให้มีคนทำพิธีให้มัน วิญญาณของไอ้อูกับอีสาวยังไม่ไปไหน เพราะพวกมันยังคงกับแค้น และตราบใดที่ไม่มีใครทำพิธีส่งดวงวิญญาณ พวกมันก็จะยังคงเฝ้าดงกระท้อนรอคอยและอาฆาต อำพันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว บางสิ่งกำลังรอคอยอยู่ในป่าลึก บางสิ่งที่ไม่เคยจากไป ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกมันต้องทุกข์ทรมานอีก อำพันพูดด้วยแววตามุ่งมั่น เขารีบไปหามยีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และเอ่ยปากขอร้องให้นางช่วยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ มายีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแล้วพยักหน้า ถ้าจะช่วยพวกมันจริงๆเราต้องทำให้ถูกต้อง ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศล และเชิญพระมาสวดส่งดวงวิญญาณ ทั้งสองตัดสินใจชวนชาวบ้านที่ยังมีศรัทธาร่วมกันทำพิธี แม้จะมีหลายคนที่หวาดกลัวและลังเล แต่เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าหากไม่ทำอะไร วิญญาณของไอ้อูกับอีสาวอาจไม่ยอมหยุดหลายคนก็ยอมเข้าร่วม ในที่สุดพวกเขากำหนดวันทำพิธีขึ้นที่ทำนบเก่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่ร่างของไอ้อูกับอีสาวถูกฝังอยู่ใต้กองดินโคลน เมื่อถึงวันทำพิธี ชาวบ้านจำนวนหนึ่งช่วยกันเตรียมสำรับอาหารดอกไม้ และเครื่องสังเวยต่างๆมายี่เป็นผู้ดูแลพิธี และพระสงฆ์สามรูปถูกนิมนต์มาทำพิธีสวดส่งวิญญาณ บรรยากาศของดงกระท้อนในวันนั้นอึมครึมเป็นพิเศษ ฟ้าครึ้มไร้แสงแดดลมเย็นพัดวูบวาบ เหมือนมีใครกำลังมองมาจากเงามืดของต้นไม้ใหญ่ พระสงฆ์เริ่มจุดธูปและตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนจะเริ่มสวดบทส่งดวงวิญญาณ ตอนแรกทุกอย่างดูสงบดี แต่พอเสียงสวดดังขึ้นได้ไม่นาน ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติ ใบไม้แห้งปลิวว่อน เสียงหวีดหวิวของลมดังขึ้นราวกับเสียงร้องไห้ อาอา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นจากกลางป่า อัมพันธ์และชาวบ้านสะดุ้งเฮือก หลายคนหน้าซีดเผือด หัวใจเต้นรัวราวกับจะกระเด็นออกจากอก ลมกระโชกแรงจนเทียนที่จุดไว้ดับลงหมด ธูปที่ปักอยู่หน้าบาทล้มระเนระนาด พระสงฆ์ยังคงตั้งสมาธิแน่วแน่และสวดต่อไป แม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกมึงลืมพวกกู เสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับอยู่ตรงหน้า มายี่รีบโปรยข้าวสารและน้ำมนต์ลงบนพื้น พวกเอ็งต้องไปเสียที อย่ามัวแต่ยึดติดอยู่กับความโกรธแค้นอีกเลย ทันใดนั้นเสียงร้องไห้สะอื้นก็ดังขึ้น ร่างของไอ้อูกับอีสาวค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางไอหมอก พวกเขายืนจับมือกันดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเวทนา เราถูกฝังทั้งเป็นไม่มีใครจำเราได้ไม่มีใครคิดถึงเรา ไม่ยี่น้ำตาคลอ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความสงสาร วันนี้พวกเอ็งไม่ได้ถูกลืมอีกแล้ว เราทำพิธีให้พวกเอ็ง ได้เวลาปลดปล่อยความคับแค้นเสียที พระสงฆ์สวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆ เสียงสวดเริ่มกลบเสียงร้องไห้ พายุที่พัดกระหน่ำเมื่อครู่เริ่มสงบลง เงาร่างของไอ้อูกับอีสาวมองหน้ากันก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป เมื่อพิธีเสร็จสิ้นทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบ ลมเย็นพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีต่างถอนหายใจโล่งอก ทุกคนรับรู้ได้ว่าสิ่งที่คอยวงเวียนอยู่ในดงกระท้อนมานานได้จากไปแล้ว อัมพันธ์ยืนมองไปยังต้นกระท้อนใหญ่ ตรงที่ไอ้อูกับอีสาวเคยยืนอยู่ไม่มีเงา ไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย มีเพียงเพียงสายลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบขอบคุณ จากวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย แม้พิธีจะเสร็จสิ้นแต่ชาวบ้านหลายคนก็ยังรู้สึกไม่วางใจ พวกเขาไม่แน่ใจว่าดงกระท้อนจะปลอดภัยจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆคือนับจากวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้กลางดึกอีกเลย ไม่มีใครเห็นรอยเท้าเปียกชื้นหน้าประตูบ้านอีก และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ไอ้อูกับอีสาวจากไปแล้วจริงๆ หรือเพียงแค่รอคอย รอให้ใครบางคนก้าวเข้ามาในดงกระท้อนต้องสาปอีกครั้ง หลังจากพิธีอุทิศส่วนกุศลจบลง หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน ไม่มีรอยเท้าปริศนา ไม่มีลมพายุพัดโหมเหมือนคืนก่อน ทุกคนคิดว่าวิญญาณของไอ้อูกับอีสาวได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่สำหรับมายี่ความสงบนี้กลับทำให้เธอรู้สึกกังวลอย่างประหลาด ในคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังหลับสนิทเธอก็ฝัน ในความฝันนั้น เธอเห็นพี่ชายของเธอยืนอยู่กลางดงกระท้อน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง แฝงด้วยความหวาดกลัว พวกมันยังไม่หยุดพวกมันทำให้กูต้องตาย เสียงของพี่ชายดังขึ้นชัดเจน ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆ ถูกเงามืดลืนหายไปในความมืด มายี่สะดุ้งตื่นหัวใจเต้นรัวเหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลัง เธอหอบหายใจแรงก่อนจะค่อยๆตั้งสติ หมายความว่ายังไง เธอจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนฟ้า หมู่บ้านเงียบสงัดไม่มีสิ่งผิดปกติ แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น พี่ชายของเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน เขาตกเขาตายใกล้กับดงกระท้อน ทุกคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่สิ่งที่เขาพูดในความฝันกลับทำให้มายีเริ่มสงสัยว่า เบื้องหลังการตายของเขา อาจไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุธรรมดา รุ่งเช้ามายีไปหาลุงแก้วด้วยความร้อนใจ เธอเล่าความฝันให้เขาฟัง แต่สีหน้าของลุงแก้วกลับดูนิ่งเฉยอย่างผิดปกติ ลุงลุงรู้อะไรใช่ไหม ลุงแก้วหลบตาก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ บางเรื่องเองไม่ควรรู้หรอกมายี มายี่ขมวดคิ้ว แต่ถ้ามันเกี่ยวกับพี่ของข้าข้ามีสิทธิ์รู้ ลุงแก้วนั่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พี่ชายของเองไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ มายี่เบิกตากว้างหมายความว่าไง ลุงแก้วกลืนน้ำลายลงคอ ก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงที่ถูกฝังกลบมานาน ไอ้อูกับอีสาวไม่ใช่แค่ตาย เพราะทำนบถล่มมันถูกฆ่า มายี่ตัวแข็งทื่อใครเป็นคนฆ่า ลุงแก้วเงยหน้ามองเธอ ดวงตาของเขาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว พ่อเลี้ยงกับพวกของมัน มายี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกคว่ำ พ่อเลี้ยงคือเจ้าของไร่ที่พี่ชายของเธอเคยทำงานให้ และเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงสุดในหมู่บ้าน พ่อเลี้ยงรู้ว่าทำนบมันกำลังจะถล่ม แต่มันไม่ยอมซ่อม เพราะมันต้องการให้ไอ้อูกับอีสาวตาย มันกลัวว่าพวกนั้นจะเอาเรื่องไม่ชอบมาพากลของมันไปบอกคนอื่น มายี่หน้าซีดเผือด เธอจำได้ว่าพี่ชายของเธอเคยเป็นลูกน้องคนสนิทของพ่อเลี้ยง และเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้เรื่องของไอ้อูกับอีสาว แล้ว พี่ข้าล่ะ ลุงแก้วหลับตาลง พี่เองรู้ความจริงมากเกินไป วันนั้นมันไม่ได้ตกเขาเอง มันถูกคนของพ่อเลี้ยงจัดฉากให้ตกเขาตาย มายี่แทบล้มทั้งยืน มายี่เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมวิญญาณของไอ้อูกับอีสาวถึงยังไม่สงบ ไม่ใช่แค่พวกเขาถูกลืม แต่พวกเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรม พวกมันยังไม่หยุดพวกมันทำให้กูต้องตาย คำพูดของพี่ชายดังก้องอยู่ในหัวของเธอ ไอ้อูกับอีสาวอาจจะถูกปลดปล่อยแล้ว แต่ความอาฆาตของพวกเขายังอยู่ และเป้าหมายต่อไป อาจเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของพวกเขา คืนนั้นมายีแทบไม่ได้นอน เธอจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างของบ้าน ดวงจันทร์ยังคงลอยอยู่กลางฟ้า แต่ในเงามืดของแนวป่าดงกระท้อน เธอเห็นเงาร่างของใครบางคนกำลังยืนอยู่ แม้จะอยู่ไกลแต่เธอรู้ว่าพวกมันกำลังมองมาที่เธอ เธอได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณแล้ว แต่ไฟแห่งความอาฆาตยังไม่ดับลง และไม่นานมันจะเผาผลาญทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดงกระท้อนยังไม่สงบ และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะถูกเปิดเผย หลังจากที่มายีได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของพี่ชาย เธอและอัมพันธ์ก็เริ่มสืบหาความจริง เกี่ยวกับไอ้อูกับอีสาวให้ลึกลงไปกว่าเดิม พวกเขาตายเพราะอุบัติเหตุจริงหรือ หรือมีเงามืดบางอย่างที่จงใจปลิดชีพพวกเขา ทั้งสองเริ่มต้นด้วยการสืบจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน และพบว่ามีบางอย่างที่ทุกคนพยายามปิดบังมานานหลายปี ลุงแก้วบอกกับพวกเขาว่า ก่อนที่ไอ้อูกับอีสาวจะตาย ทั้งสองเป็นเจ้าของที่ดินผืนหนึ่งที่ติดกับเหมืองเก่าของพ่อเลี้ยง ว่ากันว่าใต้ที่ดินนั้นมีสายแร่ทองคำไหลผ่าน แต่พวกเขาไม่เคยยอมขายให้พ่อเลี้ยง ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเสนอราคาแพงแค่ไหน และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องตาย พวกมันวางแผนมานานแล้ว ลุงแก้วพูดเสียงสั่น พ่อเลี้ยงกับพวกมันรู้ดีว่าทำนบเริ่มรั่ว แต่พวกมันไม่ทำอะไร เพราะต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วพวกข้าได้ยินมาว่ามันไม่ได้แค่ปล่อยให้พังไปเอง มันเร่งให้ทำนบพังเร็วขึ้น อัมพันธ์กำหมัดแน่น ขณะที่มายีตัวสั่นไปทั้งร่าง หมายความว่าไอ้อูกับอีสาว ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็น ลุงแก้วพยักหน้าใช่ และไม่ใช่แค่พวกมันที่รู้ความจริง หลังจากไอ้อูกับอีสาวตาย พ่อเลี้ยงก็ยึดที่ดินของพวกเขาไป และเริ่มขุดเหมืองต่อ แต่ไม่นานคนที่มีส่วนร่วม ในแผนการสกปรกครั้งนั้นก็เริ่มตายไปทีละคน คนแรกคือนายบัญชา คนที่รับผิดชอบซ่อมทำนบ แต่ได้รับคำสั่งให้ละเลยปัญหา เขาถูกพบเป็นศพในลำห้วยหลังหมู่บ้าน ร่างกายบวมเป่งเหมือนคนจมน้ำตาย แต่สิ่งที่แปลกคือไม่มีน้ำอยู่ในปอดของเขาเลย คนที่สองคือไอ้เหิม ลูกน้องคนสนิทของพ่อเลี้ยง ซึ่งเป็นคนที่ไล่ไอ้อูกับอีสาวออกจากไร่ ในคืนก่อนที่พวกเขาจะตาย ไอ้เหิมพลัดตกหน้าผา ที่เดียวกับที่พี่ชายของมะยี่ตกตาย ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่นั่นทำไมกลางดึก หรือว่ามีใครบางคนพาเขาไป จากนั้นคนอื่นๆ ที่เคยเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมก็เริ่มพบจุดจบ ในรูปแบบแปลกประหลาด บางคนถูกพบเป็นศพในป่า บางคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สุดท้ายเหลือเพียงพ่อเลี้ยงที่ยังคงอยู่ แต่ไม่นานนักเหมืองของเขาก็ต้องปิดตัวลง เพราะเกิดอุบัติเหตุถล่มครั้งใหญ่ ทั้งที่ไม่มีแผ่นดินไหวหรือฝนตกเลย ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะ ดวงวิญญาณของไอ้อูกับอีสาวยังคงอาฆาต แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ดงกระท้อนอีก แม้แต่คนที่กล้าท้าทาย ก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบในความมืด เงาร่างที่เดินผ่านใต้ต้นไม้ หรือแม้แต่รอยเท้าที่ปรากฏขึ้นเองบนพื้นดินเปียกชื้น บางคืนชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ดังแว่วออกมาจากป่าลึก เหมือนกับว่าพวกเขายังอยู่ที่นั่น รอคอยความยุติธรรมที่ไม่มีวันมาถึง และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจาก พระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ